คู่นี้สามยกนะลูก ทำได้ทำเลยไม่ต้องหยอกแยะแยะขึ้นมาเนี่ยสร้างบรรยากาศเลยลูกศิลปะแม่ไม้มวยไทยต่อยได้ต่อยเลย ดู เพชรเดินเข้าหาโอ้ ข้าศึก ตีมาสวนคืนอ้าว ศิลปะแม่ไม้มวยไทยบอกไว้ก่อนลูก ขึ้นมานี่ออกเลยนะลูกตามฟิตซ้อมมาเลย นี่ได้โอกาสได้เวลาแล้วเอาเลยลูกนี่ มาแล้วข้าศึก มีแข้งคอยที่จะหน่อยเจาะล่างวางบนตีมาทีละข้าศึกสวนคืน แยกไปลูกแยกก่อนแยกก่อน ดูจังหวะ ออกอาวุธนี่แหม ได้อรรถรสได้บรรยากาศมา ข้าศึกมีขวาง แต่ไอ้เพชรมีไล่ขา คอยสกัดเสียบมาแทงมาตีได้ไหมตี ตีมา อ้าวอ้าวอ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันโอ้ ดูเจ้าเพชรที่จับในอย่างเดียว โอ้มั่นใจว่าพละกำลังดีจับแล้วตีไล่มาที่โอ้โห ข้าศึกยังไงลูก เออ ทำลา มวยไทยนี่มันอันตรายทุกลูกทุกดอกดูจับแล้วตีมาที่หนึ่งโอ้โห ขยับขยับออกได้ไหมลูก โอ้โห จับล่างวางบนแล้วก็เททิ้งไปเลย ข้าศึก ขยับเข้าหาทีนึง จับแล้วตีได้ไหมลูกจับแล้วตีได้ไหมตีได้ไหม โอ้ยตี ทีมือครับไม่ว่าทีพลาดนี่จะเลยกันแล้วกันอ้าว ดูจังหวะขยับ หมดยกที่หนึ่งครับเชิญครับอาจารย์เป๋ครับ
ตัวต่อไปที่เห็นสภาพพร้อมชมนะครับแดงด่วนเก้าแปด เกียรติรวมพลังใจกับ
พิชิตศึกมาถึงหรือยังครับ คนหญิงครับมาถึงหรือยังครับ
พี่เลี้ยงออกครับ เดินทางไปถึงยกที่สองครับ มุมแดงเพชรศิษย์พิชิตศึก น้ำเงินก็คือข้าศึกศิษย์ภูหลวง เอาให้สนุกเร้าใจ ดูอาวุธนี่โอ้โห ถือว่าสุดยอดศิลปะการมวยไทยครบถ้วนกระบวนการจริงๆหมัดเท้าเข่าศอกออกแล้วเห็นกันเลยวางมาข้าศึก หักยกตี ต่างคนตีได้ไหม โอ้โห ดูจังหวะไล่ขา ทางด้านของเพชร แยกกันลูกแยกก่อนแยกก่อน มาทีนึงวางแข้งสวนมายิงมาทีนึง อ่าศึกวางมา ตีที่กับทางด้านของเพชร โอ้โห ต้องรับครับที ประเภท พละกำลังนี่เริ่มลดน้อยถอยกันทั้งคู่ครับ มา อ้าว ดูจังหวะออกอาวุธโอ้โห มีเสี่ยวยิ้มได้เฮได้ฮาตลอดมาข้าศึกต่อยซ้ายวางแข้งถีบขวามาทีนึงวางแข้งทีนึง มามา แยกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนโอ้โห
พี่เลี้ยงมุมแดงครับพี่เลี้ยงมุมแดงพี่เลี้ยงมุมแดงลงเคลียร์ข้างล่าง พี่เลี้ยงมุมแดงครับลงเคลียร์ข้างล่างครับลงเคลียร์ข้างล่าง
ดูอายุมาสวนโอ้โห ได้ศึกสวนด้วยเข่าไปทีนึง หมดยกที่สองครับหมดยกที่สองครับ
นักมวยค่าย ศิษย์สารวัตรหนึ่งมาถึงเองครับ
คุณจันทา ยกสุดท้าย ยกที่สามครับ เอาพี่เลี้ยงลงข้างล่างเลยครับ ยกสุดท้ายยกที่สามแล้วครับ
พี่เลี้ยงมุมแดงลงเชียร์ข้างล่างครับลงเชียร์ข้างล่างความมาตรฐานนะครับ
ฝีมือฝีมือ โยกไว้เปียวพอแล้วลูก พอแล้วเปียว
มาถึงปลายทางปลายยกสุดท้ายแล้ว อาวุธยังกันเนาะเป็นละลอกละลอกกันอยู่มา หมดยกสุดท้ายครับ ท่านอาจารย์ทีเด็ดสายภู รวบรวม คะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้งสามท่าน แล้วก็ชูมือไปที่น้ำเงิน ข้าศึกศิษย์ภูหลวงครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป